แยมสตอเบอรี่สูตรนี้ของเรานะคะ มันทำง่ายมาก แล้วก็อร่อยใช้เวลาน้อย มันวิเศษมากสำหรับคนที่เร่งรีบ วิธีการทำนะคะ น้ำหนึ่งถ้วย น้ำตาลหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ใส่หม้อตั้งไฟคนแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆ ชนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย ถ้าละลายแล้วมันก็จะใสๆแบบนี้ เสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดประมาณสัก สองถึงสาม นาที ขั้นตอนต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ สามร้อยกรัม นำน้ำที่ต้มมาราด เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ สี่สิบ นาที หลังจากครบ สี่สิบ นาทีแล้ว เราก็นำสตรอเบอรี่ที่เราแช่น้ำเชื่อมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มากรอง กรองแยกเนื้อนะคะ แยกลูกสตรอเบอรี่กับน้ำออก หลังจากกรองเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนๆให้แป้งละลาย การทำอาหารอะไรก็ตาม ทำขนมก็ตาม ถ้าใส่แป้งต้องคนให้ละลายก่อนนะคะ ถ้าไม่ละลายแล้วแป้งมันจะเป็นก้อนปุ่มๆป่ำๆมันไม่สวย อันนี้หลังจากคนแป้งละลายดีแล้ว ใส่สีผสมอาหารลงไปสีแดงค่ะ ใส่ไปเล็กน้อย ถ้าไม่ใส่ลงไปสีมันจะไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้สีกับน้ำเชื่อมนั้นละลายเข้ากันให้ดี สีมันก็จะแดงแดงแบบนี้สวยนะคะ ต่อไปนำไปตั้งไฟ เวลาตั้งไฟก็คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ คนเป็นระยะระยะ พอแป้งเริ่มสุกนะคะ มันก็จะมีลักษณะข้นๆหนืดๆแบบนี้ ช่วงนี้เราก็คนบ้างนะคะ ไม่คนบ้าง เสร็จแล้วปล่อยให้เดือดนะคะ ปล่อยให้เดือดประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อที่จะให้แป้งสุกดีๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ปิดไฟค่ะ ยกลงมาวางข้างล่าง คนๆให้คลายความร้อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำภาชนะอะไรก็ได้นะคะ มาวาง ใส่สตรอเบอรี่ที่เราแยกเนื้อเอาไว้ลงไป เสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ แช่เอาไว้ นี้เราก็คนสตรอเบอรี่ให้ฉ่ำน้ำนะคะ ลูกไหนมันลอยแล้วก็กดๆอันนี้เราก็ทิ้งไว้ให้เย็น พอทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเราก็สามารถใส่ภาชนะเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แบบแยมสตรอเบอรี่แบบลูก แต่ถ้าใครต้องการแยมสตรอเบอรี่แบบบดนะคะ เราก็ตักแยมสตรอเบอรี่นะคะ มาบดก็ค่อยตักทีละน้อย เราต้องการมากเราก็บดมาก เราต้องการน้อย เราก็บดทีละน้อย ส่วนที่เหลือเราก็แช่เป็นลูกๆเอาไว้ก่อนนะคะ บดให้ละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ เราจะไปทาขนมปังก็ได้ จะทานอะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ เราค่อยๆทำนะคะ ที่เหลือเราก็ยังเป็นลูกเอาไว้ ต้องการกินบดเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอามาบดแบบนี้ นี้เราก็จะได้แยมสตรอเบอรี่นะคะ ที่บดละเอียด เสร็จแล้วค่ะ แยมสตรอเบอรี่ของเราไม่ต้องปั่นไม่ต้องกวน แถมได้แยมสตรอเบอรี่สองแบบนะคะ แบบที่ยังเป็นลูกอยู่กับแบบที่บดแล้ว ถ้าสูตรนี้ถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญเราอยากฝากให้ท่านผู้ชมทำสูตรนี้ทานกันนะคะ มันอร่อยมาก พบกับเราครั้งต่อไปค่ะ